สำหรับใครที่ตกหลุมรักบ้านสไตล์นอร์ดิกและฝันจะมีบ้านแบบนอร์ดิกเป็นของตัวเองสักหลัง โครงการบ้านชื่นชีวาคือคำตอบของบ้านในฝันที่เติมเต็มความสุขของคุณและครอบครัวอย่างแท้จริงค่ะ โครงการบ้านชื่นชีวานะคะ ตั้งอยู่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซอยบ้านสหกรณ์1นะคะ จะมีทั้งหมด2 type ด้วยกันค่ะ คือบ้านเดี่ยวแบบ A นะคะ จะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 70 ตารางเมตรค่ะ ส่วนบ้านแบบ B นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 95 ตารางเมตรด้วยกันค่ะ 1 โครงการนี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 5 หลังค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเนจะพาเข้าไปดูกันในโซนบ้านข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวบ้านแล้วนะคะ มาอยู่ของตรงโถงบ้านใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ห้องโถงใช่ไหมคะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าจะมีสเปซนะคะ ให้ความโปร่งโล่ง เราจะเพิ่มสเปซขึ้นมาข้างบนเป็นรูปทรงจั่วที่ได้บอกไปครั้งแรกนะคะ แล้วข้างบนนะคะเขาก็ให้เป็นโคมไฟค่ะ ซึ่งโคมไฟนะคะเราติดแบบโคมไฟ chandelier ค่ะ ซึ่งจะมีไฟทั้งหมด 3 เฉดสีด้วยกันนะคะ ซึ่งบ้านทั้งหลังนะคะจะใช้ระบบ Smart Home ค่ะ ก็คือระบบสั่งการด้วยโทรศัพท์และเสียงนะคะ โดยสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านทั่วไปจะใช้เป็นสวิตช์ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะใช้เป็นแบบทัชสกรีนใช้แค่นิ้วมืออย่างเดียวค่ะ สามารถสั่งการด้วยระบบ Wi-Fi นะคะ และโทรศัพท์ค่ะ อย่างเช่นถ้าเราออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเราลืมปิดไฟ เราสามารถสั่งในแอป สั่งในโทรศัพท์ได้เลยว่า ปิดตรงไหนปิดมุมไหนได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องนอนหลักแล้วค่ะ ซึ่งห้องนอนหลักนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ซึ่งสะดวกสบายต่อคนใช้งานค่ะ พื้นที่ห้องนะคะ กว้างพอสมควรเลยค่ะ มีสเปซไว้วางอุปกรณ์หรือว่าวางเตียงที่ค่อนข้างใหญ่ได้เลยนะคะ ให้ความรู้สึกไม่อึดอัดค่ะ และเตียงต่อไปนะคะ ก็จะมีแสงสว่างเข้ามาจากกระจกที่แต่งเป็นสไตล์นอร์ดิกนั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีห้องนอนอยู่ 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ โดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนรองค่ะ มีพื้นที่กว้างโล่งพอสมควรที่จะวางเตียง หรือว่าวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เป็นโซฟานะคะ หรือว่าเป็นห้องที่เป็นทีวีส่วนตัวเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนรองอีกห้องนึงค่ะ โดยห้องรองห้องนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นแบบที่พักผ่อนหย่อนใจของเราได้ค่ะ แทนที่เราจะไปใช้ห้องโถง เราก็สามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ห้องนี้ได้ค่ะ ตรงนี้คือห้องครัวนะคะ ซึ่งการออกแบบนะคะ ตรงนี้เขาจะออกแบบเป็นรูปตัว L ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ชอบทำกับข้าวทำอาหารเนี่ยเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเขาจะมีสเปซสำหรับการทำกับข้าว การวางของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นโซนหลังบ้านค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะสำหรับใครที่อยากจะปลูกพืชผักสวนครัว หรือว่าชอบปลูกต้นไม้นะคะ ก็สามารถทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆได้เลยค่ะ โปรโมชั่นแถมพิเศษ ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ ระบบสมาร์ทโฮม ฟรีอินเทอร์เน็ต 1 ปี รับประกันโครงสร้างบ้าน 2 ปี มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ เคาน์เตอร์ครัว ระบบกำจัดปลวก พร้อมอัดน้ำยา ปูหญ้ารอบบ้าน เครื่องปรับอากาศห้องโถง และกล้องวงจรปิด มูลค่ามากกว่า 200,000 บาท รีบจองกันเข้ามานะคะ